เอานะเพื่อความปลอดภัยของเพื่อนด้วย นะนี่นักบินนะเล่ไม้ จากความกว้างเป็นหลักก่อนนั้นการทำงาน ตอนนี้พวกเราหลับตา กันเลยหลับตาทุกคนเลยหลับ แล้วก็นึกภาพเลยนึกภาพว่าตอนนี้มีตู้อยู่ข้างหน้าเราหลับเลยหลับไปเลย สักชั่วโมงนึง
กินข้าวอิ่มกินข้าวอิ่มแล้วด้วย
กินข้าวอิ่มด้วย คือให้นึกภาพว่าตอนนี้ตู้เราอยู่ข้างหน้าแต่ไอเนี้ยมันแค่ไม้ชิ้นเดียวมันจะเป็นตู้ได้ยังไงเนี่ยมันจะเป็นตู้ได้ไงเองต้องมองไม้ตัวนี้ให้เป็นตู้ เพราะนั้นตอนนี้มองไม่ออกเดี๋ยวมันจะเริ่มมาออกอันนี้เราเรียกว่าแผงตู้แผงตู้ก็ประกอบด้วยไม้โครงอยู่ข้างในแล้วมีไม้อัดประกบหน้าหลังถ้ามีลามิเนตก็ติดลามิเนตไปถ้าไม่มีลามิเนตไม่ต้องแบบเมื่อกี้ที่เป็นอย่างนี้มา อันนี้คือไม่มีงานลามิเนตงานไม้สักนะครับก็ติดไปตรงนี้ตอนนี้นึกว่าที่ให้หลับตาเพราะว่าตู้เราอยู่ข้างหน้าเราเพราะนั้น มีตู้บ้านใครบ้างที่ไม่มีแผงซ้ายกับแผงขวามีไหม มันไม่มีใช่เพราะฉะนั้นเรามีความกว้างแล้วเราก็มองภาพว่า แผงนี้ คือแผงขวาเพราะว่ามีการกำหนดด้วยไม้อัดเป็นลามิเนต เราก็วางเนี่ย วางให้เป๊ะนะ แล้วติ๊กไว้อย่าขีดนะเพราะถ้าขีดอ่ะเราเกิดมีการเอียงนี่ที่ให้ซื้อฉากมาเอาฉากใส่ ขีด ขีดเส้นมา ให้เป๊ะ ทีเดียวเลยเสร็จแล้ว ขีดเส้นมาแบบนี้ ให้มันตัดกันเป็นกากบาทนี่คือสัญลักษณ์ว่ามีแผง ถ้ามีแต่ห้ามใช้มือนะถ้าใช้มือ freehand เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีผลสองเส้น ถึงให้ใช้ฉากเล็ก